นะนี่แหละครับเขาบอกว่ากรรมสนองกรรมครับ นะกรรมสนองกรรมครับ ไอ้ชัยชนก ไอ้ม็อบคางคกเป็นไงครับ มันเชื่อมโยงกันหมดครับ ไอ้นอบอาสัมมลีก็รับเงินแดกมาครับนะเงินจากสแกมเมอร์ทั้งนั้นครับ พวกนี้ครับ ไอ้ม็อบที่มันบอกว่ารักนะครับนะพลังรวมพลัง นะพลังชาติปกป้องประชาธิปไตยแล้วประชาธิปไตยโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหลือจตุพรแบบนี้นะประชาธิปไตยโคตรพ่อ5-4มึงยอมรับ <laughs> ประชาธิปไตย5-4โคตรพ่อโคตรแม่มึงยอมรับอย่างนี้แหละครับกูถามหน่อยครับนะแทนที่มึงจะมาช่วยกันร่วมกันให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งให้รัฐบาลนะครับ เศรษฐาเขาจัดการกับนะโดยเฉพาะไอ้สวหัวอย่างนี้ครับเขาก็โดนอย่างนี้ครับนะประชาธิปไตยมึงเหรอครับ วันนี้เนี่ยครับนะ <laughs> โอ้ล่อนจ้อนหมดครับพวกมึงนะครับ นะถ้าคนไทยตื่นแล้วพวกมึงหาแดกไม่ได้ต่อไปครับออกมาสิครับ นะหรือว่ามันไม่มีคนจ้างก็ไม่ออกครับหรือว่าใช้เงินยังไม่หมดครับ นะใช้เงินยังไม่หมดใช่ไหมจตุพร <laughs> โอ้รักชาติรักชาติแบบหมาหมาพวกมึงเหรอครับ รักชาติแบบหมาหมาแบบชาติหมาพวกมึงครับมันจะมีชาติจะเหลือเลยครับอย่างนี้ครับ นะเห็นหรือยังครับนะกูไม่เห็นออกมาแล้วครับตอนนี้ทำไมไม่ออกมาเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ นะเห็นหรือยังไอ้เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์เนี่ยโอ้ยแต่ทำให้ประชาชนติดปาพนันกันงอมแงมครอบครัวแตกแยกครับ ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธนะครับนะทำเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ไม่ได้ก็พวกมึงมีบ่อนอยู่นู่นไงครับสายตะกูช่องสายตะกูช่องอันมานะครับจังหวัดไพลินนะครับนะเห็นหรือยังมันล่อนจ้อนไหมล่ะจตุพร นะมึงได้แดกกับเขาไง <laughs> ทักษิณไม่มีบ่อนครับมีแต่ปราบบ่อนมีแต่ปราบแก๊งสแกมเมอร์ปั๊มแก๊งเซนเตอร์ครับ นะปราบยาบ้าเขาจะเงินที่ไหนให้พวกมึงแดกครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ นะม็อบพวกนี้ครับ คนกลุ่มนี้พี่น้องต้องดูนะครับไอ้จอมใจแสวงการไอ้พวก นะครับนะพวกชาญชัยสลาเจพวกนกเขาพวกนี้ครับพวกนี้ แตกครับ มันไถรัฐบาลไม่ได้เนี่ยไหนไม่ได้ครับประเทศวุ่นวายครับ นะเพราะว่ามันมีคนอำนาจนอกระบบหนุนมันอยู่ครับ นะอำนาจนอกระบบก็มีใครมีกลุ่มทุนผูกขาดนะครับ นะเหล้าเบียร์อย่างนี้ครับ <laughs> เหล้าเบียร์อย่างนี้ครับพลังงานอย่างนี้ครับหนุนมันอยู่ครับ นะแล้วก็นายทุนนะครับนะหากินกับเกษตรกรนะครับหากินบนหลังชาวนาครับขายข้าวค้าข้าวอย่างนี้พวกนี้เอามันนะครับ นะมันเงินพวกนี้ครับแต่ตอนนี้มันมีสมิธเนี่ยครับเบนสมิธเนี่ยครับมาอยู่เบื้องหลังนี่ครับสำคัญนะครับ เบนสมิธครับนะไม่ว่าจะเป็นยิมเลียสอย่างนี้ครับ <laughs> ซกอานอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะมือสแกมเมอร์ระดับโลกทั้งนั้นครับสนเจออย่างนี้ อันตรายครับ นะม็อบพวกนี้มันหาแดกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นะที่มันมาจ่ายเห็นไหมครับนะมีหลักฐานหมดครับนะจ่าย นะมาเข้าคิวกันก็มาครับ แต่มันกินค่าหัวคิวเยอะเว้ยจตุพร ทีหลังมึงอยากกินค่าหัวคิวเยอะสิเว้ย มึงจ่ายเขาเต็มๆสิครับ อย่างพี่น้องชาวปทุมธานีเขาบอกว่ามึงเนี่ยแดกหัวคิวเยอะครับ นะแทนที่จะให้เขาเต็มๆครับนะเพราะว่ายิ่งวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับนะ <laughs> 4,000 บวก 40นะครับเสร็จโจรครับ นะ <laughs> เห็นหรือยังครับ ไอ้ชัยชนกมันก็ปุเห็นหรือยังครับนะไอ้ชัยชนกเนี่ยผมว่ามันเอ๋อครับไอ้นี่มันเอ๋อนะไม่มีวันยอมรับนะครับเห็นไหมพรรคภูมิใจไทยนะขัดขวางตลอด กฎหมาย Entertainment เข้าสภาเมื่อไหร่ไอ้คางคกมาครับมาเป็นผงเลยครับไอ้แก้วสันมาครับเป็นผงเลยไอ้รังสิมันต์โรมมานะครับไอ้ชัยชนกขึ้นเวทีครับนะถ้า Entertainment Complex เข้าสภาเมื่อไหร่ครับต้องถอนต้องถอน นะครับนะคนพวกนี้นะครับกูถึงบอกว่ามึงทำไมวะคนพวกเหี้ยพวกนี้ครับ มึงทำไมไม่เอาเข้าระบบนะครับ ให้ประชาชนได้แดกกับมึงบ้างไม่ใช่ว่ามึงไปทำอยู่นู่นครับเขมรแล้วมึงก็แดกแต่พวกมึง นะไอ้สามปอควายนะมึงทำไมไม่ตั้งบอร์ดให้มันเสร็จเลยมึงมีม.44ครับ นะแต่มึงเอาไปหาแดกไงเอาม.44อำนาจมึงไปหาแดก นะแต่กลุ่มพวกมึงทำไมไม่ทำเหมือนทักษิณนะครับ นะเขายกเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินเนี่ยครับพวกหมามันก็ลงครับ นะพวกมึงเนี่ยไม่ได้สวยไงนะไม่ได้เก็บสวยไม่ได้เก็บตงนะมึงทำไมไม่เอาขึ้นกฎถูกกฎหมายล่ะครับ แต่เวลากระท่อมกัญชามึงเอาขึ้นกฎหมายถ้าเป็นประโยชน์ของพวกมึงนะครับมึงจะเอาขึ้นให้ถูกกฎหมายครับกระท่อมกัญชาอย่างนี้ทั้งที่มันทำลายนะครับทำลายสมองทำลายนะครับอนาคตลูกหลานของเราครับมันขึ้นมาครับเห็นไหมครับ นะมันต้องการให้ประเทศนี้มีแต่ลูกหลานพวกมันครับ นะมาบริหารมีความฉลาดครับส่งลูกไปเรียนเมืองนอกครับลูกหลานไทยเอากระท่อมกัญชานะครับนะมอมเมามัน นะครับมาผสมเบียร์ครับนะผสมยาแก้ไออย่างนี้ดูสิครับนี่เหรอครับที่มันห่วงประชาชนครับ มึงห่วงโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างนี้เหรอครับห่วงลูกหลานพี่น้องประชาชนมึงเอากัญชามาได้ยังไงครับ นะกัญชาขนาดถูกกฎหมายนะครับประเทศชาติก็ยังวุ่นวายยังเอาไม่อยู่เลยครับแต่เนี่ยมาถูกกฎหมายได้ยังไงแค่ยางกระท่อมน้ำกระท่อมอย่างนี้ครับ ต้มกินแบบเสรีเลยครับผสมเบียร์ครับไม่ใช่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศอื่นทำกันหมดเลยครับนะแต่ประเทศเขาไม่ให้ถูกกฎหมายนะครับ มันเป็นนะครับนะมันเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับกินแล้วมันทำลายโดยเฉพาะกระท่อมเนี่ยครับ อย่างโบราณเขากินยังไงครับ เคี้ยวใบสดครับ เคี้ยวใบสด เขาไม่ได้ต้มกินนะเคี้ยวใบสดสองใบครับ กินเพื่อนะครับ นะ เพื่อแทนทำใจปวดหายนะครับ <laughs> พวกนะครับ พวกนี้มันสู้แดดครับท่านผู้ชมกินแล้วสู้แดดนะ ผมก็เคยริมนะครับนะ เพราะว่าการนะครับทำงานเนี่ยมันต้องเพิ่มพลังงานครับ ดีกว่ากินพวกนะครับนะเครื่องดื่มชูกำลังพวกนั้นน้ำตาลเยอะครับ แต่เราต้องกินให้เป็นครับ กินแบบนั้นกินปลูกเพื่อกินเพื่อสุขภาพนะครับ กินแล้วมันไม่กลัวแดดมันสู้แดดครับ แต่หนาวไม่ได้นะครับหนาวสั่นเลยนะ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ไอ้หนูเนี่ยมันไปนั่งกับใครผู้ว่าราชการจังหวัดไพลินนะครับ ประเทศเขมรพี่น้องรู้ไหม <laughs> โอ้อย่างนั้นนะครับ ในสายตาของไอ้4 ต่อ 5เนี่ยครับ ไอ้4 ต่อ 5มันบอกว่ามีจริยธรรมสูงครับ อย่างนั้นไม่ทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิ <laughs> กูจะดูน้ำหน้า5 ต่อ 4ครับ นะกูจะดูน้ำหน้ามึงครับ ประเทศชาติมีเกียรติภูมิสูงครับ นะที่มีนายกนะครับ เอาพระเขมรครับ นะ ไปเสริมดวงครับ นะ <laughs> สวดเสริมดวงครับ แล้วก็ไปนั่งกับผู้ว่าพวกไพลิน จังหวัดไพลินนั่นมีบ่อนคาสิโนอยู่สามบ่อนของใคร <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม เอาแค่นี้ไหมนะครับ นะ นี่แหละครับ ข่าวมากบข่าวครับ แต่มันไปไม่เป็นครับ แต่มันใช้กองเอาความครั้งชาติ เอาความรักชาติครับ นะ แต่ตอนนี้ประชาชนเขาบอกว่าอันไหนนโยบายมึงเขาถามเลยนะ พี่น้องอย่าหลงทางนะไอ้ความรักชาติความครั้งชาติเนี่ยเหมือนกับคนละครึ่งครับ คนละครึ่งกินกี่เดือนครับ นะเดือนสองเดือนก็หมด แต่30 บาทรักษาทุกโรคกินตั้งแต่พ่อแม่เรามา ไม่เคยหมด พี่น้องต้องดูตรงนี้นโยบายครับนะอย่างในประเทศเขมรเนี่ยครับนะอย่างรบกันทุกวันเนี่ยครับ นะรัฐบาลไหนทหารก็รบไม่เกี่ยวกับรัฐบาลครับ รัฐบาลไหนทหารก็รบอยู่แล้วนะครับ นะพี่น้องครับแต่เพราะว่าทหารมีหน้าที่ครับ หน้าที่ของทหารนะ ไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลนะครับ ที่จะต้องไปรบครับ หน้าที่ของทหาร เพียงแต่ว่าทหารตอนไหนนะครับ นะที่มันได้ผลประโยชน์จากใครมันก็ทำหน้าที่ตามนะครับ นะเส้นเงินของมันเหมือนกันครับ เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมครับ นะ อย่างนี้ภาพหลุดมาระหว่างกับอุ๊งอิ๊งครับ อุ๊งอิ๊งที่หลุดนี่คือนะครับ นะ หลุดนี่คือจากโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้ไปนั่งนะครับ ตัวนั้นไปนั่งเลยครับ ไปนั่งคุยกับผู้ว่าเลยครับอ่ะ <coughs> ไปเก็บเงินค่าบ่อนหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ เงินสแกมเมอร์หรือเปล่าครับ ไม่รู้ตรงนั้นนะครับ ผมอยากจะให้ศาสตราจารย์ทั้งหลายนะครับ วิเคราะห์ดูว่ามันอะไรครับ แต่ทนายไอ้นะครับ ทนายอันนี่นะครับ ชัดเจนแล้วว่าเป็นการเอาข่าวมากลบข่าวครับ เพราะเสียงมันเนี่ย มันดิ่งนะครับ มันต่ำสุดแล้วครับนะ ไอ้หนูไอ้ส้มเน่าครับ กอดคอกันตายในสนามครับ พวกนี้กอดคอกันตายในสนามเลือกตั้งนะ ใครจะไปเลือกมันล่ะครับนะ หัวละ 3,000 5,000 เอาแต่เงินพี่น้องครับนะ เอาแต่เงิน เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเข้ามามันก็หาเงินต่อไงนะ ยาบ้าไม่ปราบครับนะ ไม่ปราบยาบ้า ไม่ปราบสแกมเมอร์ครับ ให้มันมาครับนะ ถ้าคนไทยยังโง่ยังนะครับ ยังจนยังเจ็บยังขอทานอยู่ก็ให้มันเข้ามาครับ แต่ผมเชื่อว่าคนไทยหูตาสว่างตื่นรู้แล้วครับ ว่ามันได้เปรียบเทียบครับนะ นี่แหละครับเขาบอกว่ากรรมสนองกรรมครับนะ กรรมสนองกรรมครับ ไอ้ชัยชนก ไอ้ม็อบคางคกเป็นไงครับ มันเชื่อมโยงกันหมดครับ ไอ้ม็อบอาสามลีก็รับเงินแดกมาครับนะ เงินจาก